สำหรับโครงการจัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรหนึ่งแสนรูปถือเป็นโครงการที่ดีที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก และก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นสิ่งที่อยากจะให้ผู้คนได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมมาสัมผัส เพราะภาพที่พระหนึ่งแสนหรือสามเณรหนึ่งแสนเหลืองอาราม และสาธุชนที่ใส่ชุดขาวมาร่วมกิจกรรมมาร่วมพิธีกรรม ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้จะสร้างพลังแห่งความสามัคคี เราไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ แต่เราต้องการพลังแห่งความสามัคคี พลังของชาวพุทธที่จะสื่อออกไปสู่สายตาประชาชน หรือสายตาคนทั่วโลก นั่นหมายถึงว่าเมื่อคนเห็นภาพอันงดงามเหล่านี้ ก็จะน้อมนำจิตใจให้เขาเหล่านั้นรู้สึกรักรู้สึกที่อยากจะเข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาว่ามีความดีอะไรที่ทำไมคนถึงมารวมตัวกันได้ขนาดนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการรวมตัวของหน่วยงานต่างๆ ไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งเราร่วมกันทั้งประเทศ ในปัจจุบันนี้ความเจริญทางวัตถุทางเทคโนโลยีคืบคลานเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว บางคนแทบจะไม่ได้เข้าวัดเลย ไปวัดเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่ง เอ่อ เราเหมือนว่าเรากำลังจะหลุดออกไปจากพระพุทธศาสนา มีชื่อในนามว่าพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ตัวเองเอ่อนับถือ แต่ว่าในเชิงปฏิบัติแล้ว คน คนส่วนมากแทบจะไม่ค่อยได้เข้าวัด ไม่ค่อยได้ปฏิบัติอะไรเลย ไหว้พระก่อนนอนถามว่ามีไหม อาจจะมีในบางคน แต่ แต่ผมว่ามองเห็นว่าด้วยความเร่งรีบ ด้วยความดิ้นรนที่จะมีชีวิตอยู่รอดในสังคมปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เราถูกกลืน หลงลืมไปบ้าง ในการจัดงานครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้คนกลับมามองเห็นภาพของ ชาวพุทธ พลังของการปฏิบัติในเรื่องของการทำบุญตักบาตรเป็นสิ่งที่ดีงามที่จะสื่อพลังของ ของภาพที่ดีงามออกไปสู่สายตาประชาชน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยนะครับมาร่วมงานตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรหนึ่งแสนรูปช่วยชีวิตของเรานะครับ เราตักบาตรทุกวันทุกวัน หรือตักบาตรตลอดชีวิตอาจจะไม่ทุกวันก็ได้ ไม่รู้จะถึงหนึ่งแสนรูปหรือเปล่า แต่การมาครั้งนี้ของเราเป็นการตักบาตรพระหนึ่งแสนรูปนะครับ และเป็นการสร้างภาพประวัติศาสตร์ชีวิต ของเราว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่จะกระจายไปทั่วโลก เป็นการเหนี่ยวนำให้ผู้คนสร้างความดี เหนี่ยวนำให้คนทั่วโลกได้สนใจเข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนา และเป็นการขยายเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ภาพนี้จะเป็นภาพที่ตรึงตราตรึงใจผู้คนทั่วโลกที่ได้เห็นภาพนี้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มาร่วมกิจกรรมนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี ในการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรหนึ่งแสนรูปในวันที่ ยี่สิบสี่เมษายนที่จะถึงนี้
ตลอดไป ให้ว่าสิบ่ทิมวัด ให้ว่าสิมาบวชเรื่อยไป ให้ว่าเจ้ามีแห้งใจ ให้ว่าเจ้ามีแห้งศรัทธา
ให้ว่าสิอัศจรรย์โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละนอ โอ้ละนอ